กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีครอบครัวเล็กๆ อาศัยอยู่ในบ้านไม้สองชั้น ที่อบอุ่นและก็น่ารัก ครอบครัวนี้มีคุณพ่อ คุณแม่ และก็มีลูกสาวตัวเล็ก ชื่อว่า หนูน้อยมีนา หนูน้อยมีนาเป็นเด็กอายุห้าขวบ ที่มีความรักสัตว์มาก โดยเฉพาะแมว หนูน้อยมีนาเลี้ยงแมวอยู่หนึ่งตัว ชื่อว่าเจ้าหมีขวัญ เจ้าขวัญเป็นแมวสีขาวสะอาด ตาสีฟ้าใส และมีขนฟูนุ่มเหมือนเมฆ เจ้าขวัญเป็นเพื่อนที่ดีของหนูน้อยมีนา ทั้งสองคนเล่นด้วยกันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเล่นไล่กันในสวน หรือแม้กระทั่งการกอดกันในตอนที่หนูน้อยมีนานอนหลับ วันหนึ่งหนูน้อยมีนาออกไปเล่นในสวนหลังบ้าน เจ้าขวัญได้วิ่งหายไปในป่าใกล้ๆบ้าน หนูน้อยมีนารู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอรักเจ้าขวัญมาก และไม่อยากให้มันหายไป เธอร้องไห้แล้วก็เรียกชื่อเจ้าขวัญ แต่ก็ไม่มีวี่แววของเจ้าขวัญอีกเลย คุณแม่ก็ได้เดินเข้าไปปลอบใจหนูน้อยมีนา แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะลูก บางทีเจ้าขวัญอาจจะแค่หลงทาง เดี๋ยวมันก็คงกลับมาเอง แต่หนูน้อยมีนากลับไม่ยอมแพ้ เธอจึงตัดสินใจที่จะออกไปตามหาเจ้าขวัญด้วยตัวเอง เธอจึงเดินเข้าไปในป่าเล็กๆที่อยู่ข้างบ้าน แม้จะรู้สึกกลัว แต่เธอก็มีความหวังว่าถ้าเธอตามหาไปเรื่อยๆ เธอก็จะพบกับเจ้าขวัญ ในระหว่างที่หนูน้อยมีนาเดินเข้าไปในป่า เธอได้พบกับสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่า ทั้งกระต่ายตัวน้อยที่กำลังแทะแครอทอยู่ แม่นกที่กำลังสอนลูกนกบิน และเจ้ากวางที่กำลังหากินผลไม้ในป่า หนูน้อยมีนาถามกับสัตว์ทุกตัวที่เธอเจอว่า พวกเธอเห็นแมวสีขาวตัวหนึ่งไหม มันชื่อเจ้าขวัญ แต่สัตว์ทั้งหมดก็ได้บอกว่าไม่เคยเห็นแมวตัวนั้นเลย หนูน้อยมีนารู้สึกท้อแท้ แต่ก็ยังเดินต่อไป จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงแมวร้องเบาๆ มาจากที่แห่งหนึ่ง หนูน้อยมีนาจึงรีบวิ่งตามเสียงไป จนพบว่าเจ้าขวัญติดอยู่ในพุ่มไม้ที่หนาแน่น เจ้าขวัญพยายามดิ้นออกมา แต่ก็ไม่สามารถออกมาได้ หนูน้อยมีนาจึงรีบเข้าไปช่วยเจ้าขวัญในทันที เธอใช้มือเล็กๆของเธอดึงกิ่งไม้ออก และปลอบใจเจ้าขวัญว่าไม่ต้องกลัว เมื่อหนูน้อยมีนาช่วยเจ้าขวัญออกมาได้ เจ้าขวัญก็กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของเธอ มันเลียแก้มหนูน้อยมีนา แล้วก็ร้องเหมียวเหมียวอย่างมีความสุข หนูน้อยมีนาก็หัวเราะ และก็กอดเจ้าขวัญแน่น เธอดีใจมาก ที่เธอได้เจอกับเพื่อนรักของเธออีกครั้ง หนูน้อยมีนาได้พาเจ้าขวัญกลับไปที่บ้าน และบอกกับคุณแม่ว่า หนูเจอเจ้าขวัญแล้วค่ะ คุณแม่ยิ้ม แล้วก็กอดหนูน้อยมีนา พร้อมกับกอดเจ้าขวัญด้วย แล้วก็บอกว่า ลูกเก่งมาก ที่ไม่ยอมแพ้และตามหาเจ้าขวัญจนเจอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หนูน้อยมีนาและเจ้าขวัญก็เป็นเพื่อนที่ไม่เคยแยกจากกันอีกเลย พวกเขาได้เรียนรู้ว่าถ้าหากพวกเขารักแล้วก็ดูแลกัน พวกเขาก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกันได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของหนูน้อยมีนา และก็เจ้าขวัญเพื่อนรักที่ไม่มีวันพรากจากกัน